ผมไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณแล้ว
อืม
เปลี่ยนจากมึง เป็นที่รักแทนได้ปะ ที่รักอะไร จำบทละครมาปะเนี่ย ที่รัก
อืม
ลุกอะ
ช่วยด้วย
คนลุกอะ
ที่รัก
โอ้ย เตรียมใจเรียกปะเนี่ย
กินเถอะครับ
เอ้
ไป
ย
เขินไหมอ่ะ เร็วกิน
ที่รัก เอาแบบไม่เขินไม่เขิน
ที่รัก กินเลยครับ
เกินอะดิ
ครับ
อันไหน
พอแล้วพอ พอ
โอ้ย